ทุกคนมาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนมีเกมน่ารักน่ารักมาฝากด้วยละขอบอก
พี่เอกว่าภาพมันคุ้นๆชอบกลนะแบบเนี้ย
รู้หรือยังว่านี่คือเกมอะไร
ฉันเดาก่อนฉันรู้
นายรู้ได้ไงนะปุ๊กปิ๊ก
ก็ฉันเก่งนี่นา
นายเก่งมากเลยงั้นบอกมาหน่อยเร็วเข้าว่าตอนนี้ฉันเล่นแมปอะไรนะขอบอก
แมปบาร์บี้แน่นอนสีชมพูขนาดนี้
<laughs> โอ้โหทำไมเก่งจังล่ะ
นั่นน่ะสิโอ้โหปุ๊กปิ๊กนี่เดาทางพี่ฝนได้ตลอดเลยนะ
เก่งมากเลยแล้วที่สำคัญนะแบบนี้นะเราสามารถสร้างบ้านบาร์บี้ฟรีได้ทั้งหลังเลยนะขอบอก
เขาให้อะไรมาด้วยเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงเขาให้จดหมายมาพร้อมเงิน
อ๋อนี่คือตู้รับจดหมายเวลาเราตั้งขึ้นมาเราจะได้เงินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องและอย่างน่ารักแล้วที่สำคัญตอนนี้พี่ฝนสามารถเปิดถนนได้แล้ว
โอ้โหถนนโค้งซะด้วย
<laughs> ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะมีบ้านบาร์บี้เป็นของตัวเอง
ชอบไฟ LED
โอ้โหเมื่อกี้มีอะไรงอกขึ้นมา
มีอะไรที่ไหนไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้นี้ไงมีต้นไม้
อ๋อพี่ฝนเปิดต้นไม้เพิ่มขึ้นมาเหรอ
ใช่แล้วแล้วฝั่งนี้นี่มีถนนทางเข้าบ้านแล้ว
เอาแล้วเขาแยกถนนเข้าบ้านกับถนนนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ก็จะได้รู้นี่ไงว่าฝั่งไหนคือทางเข้าบ้านฝั่งไหนคือ เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
ตังหมด
ตังค์หมดก็ไปเอาตังค์มาเพิ่มสิ
ใช่จริงด้วยเราจะต้องไปเก็บตังค์ที่ตู้ไปรษณีย์ก่อนพวกเรา
<laughs> เนี่ยเพจชอบไฟที่เขาส่องจากข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้จังเลย
พี่ฝนก็ชอบเหมือนกันตอนนี้เรามีเงินเพิ่มขึ้นมาแล้วเราสามารถไปเปิดตรงไหนได้อีก
รีบๆวิ่งไปเปิดเร็วเข้าอยากเห็นแล้วอ่ะ
นี่ตอนนี้มีอยู่200เพิ่มมาอีกหน่อยก็จะได้เป็น218
ทำไมมีตังแบบสีม่วงข้างล่างด้วย545คืออะไรหรอ
พี่ฝนคิดว่าน่าจะเอาไปเปิดอย่างอื่นได้เพิ่มเติม
ไม่เป็นไรงั้นเราเปิดทางไปก่อนก็ได้
นี่ตรงนี้มีสวนดอกไม้
เท่ชะมัดเลยอ่ะ
มีทางเดินอีกแล้วพวกเรา
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
<laughs> ทางเดินแล้วก็สวนหย่อม
พี่ฝนมีสวนดอกไม้ขึ้นมาสองฝั่งอ่ะ
น่าจะเป็นสวนดอกไม้หน้าบ้านนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
มีอะไรงั้นเหรอ
นี่
นี่นะนี่ไหน
ดู
โอ้มีดอกไม้เก็บได้ด้วยเหรอ
พี่เอกโดดเข้าไปเก็บในสวนมาได้เฉยเลย
ไหนนะสวนไหนนะ
นี่ไง
นี่ไงใช่จริงด้วยเราสามารถเก็บดอกไม้ได้แล้วที่สำคัญเขามีเมนูบางอย่างให้เราด้วยนะเนี่ย
เมนูอะไรของพี่ฝน
นี่ไงมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเยอะชะมัดเหรอ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงเมนูข้างๆมีดอกไม้มีกาน้ำชาแถมมีอุปกรณ์อย่างอื่นเยอะแยะมากมาย
มีอันนี้ด้วยแฮะ
อันนี้คือกระจก
นี่ของพี่เอกนี่
อ๋อมีห่วงยางคุณยูนิคอร์นด้วยงั้นเหรอ
แสดงว่าจะต้องมีสระว่ายน้ำแน่นอน
ใช่จริงด้วยจะต้องมีสระว่ายน้ำมีของกินคุกกี้รูปหัวใจ
รีบๆเปิดเร็วเข้าพี่เอกอยากลงไปเล่นสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวพี่ฝนแบ่งอันนี้ให้กินก่อนคุกกี้อร่อยชะมัด รสชาติดีมากเลย
งั้นหมายความว่าพี่ฝนจะต้องทำคุกกี้ได้ดิ
ฮะจริงเหรอ
น่าจะ
ฮะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องรีบๆเปิดในบ้านเพื่อที่จะได้มีสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องอบขนม
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือประตูบ้าน
เฮ้ยประตูจริงๆด้วยอ่ะ
พอเราเปิดปุ๊บเขามีของแถมมาให้เราด้วยละขอบอก
ของแถมคืออะไรพี่ฝน
เมื่อกี้เขามีเสื้อขึ้นมาให้พี่ฝนด้วย
เสื้อไหน
นี่ไง มีอุปกรณ์เสริมแถมสามารถแต่งตัวได้อีกต่างหาก
เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่พี่ฝนแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วจอร์จกับหูฟังหาย
เดี๋ยวก่อนเออใช่จริงด้วยแฮะหายไปไหนเฉยเหรอไม่เป็นไรพวกเรางั้นเอาอย่างนี้เราใส่ชุดสวยๆนี้ไปก่อนก็แล้วกัน
<laughs>
มาทางนี้เร็วเข้าเราสามารถเปิดได้อีกแล้ว
ผม ตรงนี้มีให้เปิดอีกเพียบเลยอ่ะ
มีทั้งประตูหน้าต่างแล้วก็กำแพง
มีเป็นห้องๆขึ้นมาด้านหน้านั้นเพียกว่าต้องเป็นที่จอดรถแน่นอน
ที่จอดรถงั้นเหรอ
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวก่อนนะในห้องนี้มีอุปกรณ์มาเพิ่ม
อันนี้คืออะไรสีม่วงๆเนี่ย
กล่องที่ยังไม่ได้แกะ
พี่ฝนกดเลย
กดอันไหนอ่ะ
อันสีม่วงไง
กดแล้วโอ้มีอะไรงอกขึ้นมา
อ๋อเราต้องใช้เงินที่เป็นสีม่วงนี่เอง
โอ้นี่ไงเรามีตุ่มเพิ่มขึ้นมาแล้ว
เปิดให้หมดเลย
เปิดได้หมดเลยนะ
โอ้ยโซฟาชอบ
มีทั้งเก้าอี้โซฟาแล้วก็มีโทรศัพท์มาให้เราแบบฟรีๆด้วยนะเนี่ย
ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานหรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้เรารีบเปิดกันเลยดีกว่า
มีกล้องขึ้นมาให้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะตรงไหนที่เราสามารถเปิดได้อีกอ๋อนี่เราสามารถถ่ายรูปได้ด้วย
เป็นไงเท่ยัง
เท่มากเลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปเปิดตรงอื่นก่อนก็แล้วกันนะ
รีบๆเปิดเลยทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ
ฮะยังไม่มีไฟมั้ง
ต้องเปิดไฟด้วยเหรอ
ต้องเปิดไฟแต่ว่าตุ่มเปิดไฟอยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำไฟขึ้นมาก่อนเนี่ย
พี่ฝนเจออะไรบางอย่างด้วย
นี่คืออะไร
ที่เอาไว้สำหรับแต่งหน้า
ขอใช้หน่อย
<laughs> โอ้โห เราสามารถแต่งหน้าได้อย่างน่ารักเลยล่ะขอบอก
ไม่ได้แต่งหน้าได้อย่างเดียวนะแต่งได้ทั้งตัวเลย
ฮะจริงเหรอ
นี่ไงเสร็จแล้ว
พี่เอกแต่งหน้าแต่งตัวแล้วงั้นเหรอ
เรียบร้อยแล้วสวยป่ะ
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะนั่งอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
นั่งอยู่นี่ไง
ไหนอ่ะยังมองไม่เห็นเหรอ
นี่ไง
นี่นะนี่ไหนอ่ะ
นั่งอยู่ตรงโซฟาเนี่ย
<laughs> เอานี่ไงเอานี่พี่เอกเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้น่ารักจังอ่ะ
เป็นไงแต่งได้ทั้งตัวเลยเนี่ย
เขามีเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมให้ด้วยงั้นเหรอ
พี่เอกว่าเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจำกันไม่ได้
เออใช่จริงด้วยเดี๋ยวเพื่อนเขาลืมเรา
เลิกกดได้แล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อนไง
โอ้โหถ่ายไปละหลายสิบรูปเลยนะ
ก็อย่างน่ารักนี่นะต้องถ่ายไว้เยอะๆงั้นเอาอย่างนี้เราเปลี่ยนกลับไปเป็นตัวเองแล้วก็ไปเปิดห้องถัดไปกันดีกว่า
ปัญหาคือเปลี่ยนกลับแบบไหนอะ
เปลี่ยนกลับที่ตุ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อกี้นี้ไง
โอเคเสร็จแล้ว
นี่ตรงนี้ ตู้อะไรนะคอมพิวเตอร์เราสามารถเปิดปิดได้ด้วย
เหมาะแก่การเอามาใช้ตัดต่อมาก
นี่มีราวแขวนเสื้อผ้า
แล้วเอาไว้ทำอะไรพี่ฝน
<laughs> ก็นี่ไงไว้เปลี่ยนเสื้อผ้านั่นพี่ฝนเจอไฟแล้ว
ไหนไฟ
นี่ไงนี่ไงเอาไม่ใช่ เหรอโอ้เป็นชั้นวางของ
งั้นก็ไปห้องอื่นกันต่อดีกว่า
นี่ไงเจอไฟแล้วโอ้โห
ไหนไฟโอ้
ไฟอยู่ตรงนี้นี่เอง
หาต้องนาน
หาตั้งนานหาไม่เจอเพิ่งจะมาเจอตอนนี้
มาดูนี่เร็วนี่อะไรก็ไม่รู้
นี่ห้องอะไรเหรอ
น่าจะเป็นโรงรถอ่ะ
ลงรถงั้นเหรอ
ก็มันอยู่ตรงถนนที่เป็นเหมือนถนนรถวิ่งอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเปิดกล่องก่อนก็แล้วกัน
โอ้โหเพียบเลย
มีตุ่มเพียบเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบเปิด
ทำไมโรงรถมีก๊อกน้ำด้วย
<laughs> ก็ไว้ล้างมือก่อนเข้าบ้านไง
เหรอไม่ใช่ห้องครัวเหรอแบบเนี้ย
ดูท่าทางน่าจะไม่ใช่ห้องครัวน่าจะเป็นห้องลงรถจริงๆนะขอบอก
หรือว่าบาร์บี้เขาแบบ ทำกับข้าวในห้องโรงรถอะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะเออประตูเปิดปิดอัตโนมัติ
อย่างเท่
<laughs> อย่างเท่เลยอยากมีบ้างจัง
โอ้ยสวย
มีที่เก็บของนี่ไงไฟ
เปิดเลย
เปิดไฟเลยนะ
เปิดดิ
เปิดแล้ว1 2 3มาแล้ว
สว่างมากๆ
โอ้มีชุดให้เราฟรีด้วยนะเนี่ย
หมายความว่าถ้าเราทำสำเร็จหนึ่งห้องเขาจะปลดล็อกชุดให้เหรอ
ถูกต้องเลยแล้วก็มีปลดล็อกรถมาให้แล้ว
ได้รถคันไหนมาล่ะพี่ฝน
ได้รถคันแรกมาเพราะว่ามีแค่600
รถกอล์ฟเนี่ยนะ
ไหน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 หน้าตาเป็นไงขอเปิดดูหน่อยโอ้นี่ไงมาจริงด้วย
โอ้น่ารักปุ๊กปิ๊กดี
มาเร็วเข้าขึ้นรถเดี๋ยวพี่ฝนจะพาขับไปรอบๆนี้ก็แล้วกันนะ
ขึ้นไม่ได้อ่ะเอาได้แล้ว
อยู่ไหนนะ
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
โอ้โหอยากจะบอกว่ารถคันสีชมพูน่ารักมากเลย
ทำไมไฟเขาเหมือนตา
เหมือนตาอะไรอ่ะ
ดูดีๆดิเหมือนตาตัวการ์ตูนน่ะ
เหมือนตาตัวการ์ตูนงั้นเหรอ
ใช่แล้วไฟสีเหลืองแล้วก็ไฟสีแดงข้างหลังเห็นป่ะ
อ๋อน่ารักมากเลยแล้วที่สำคัญนะเราสามารถขับรถได้จริงๆด้วย
ปัญหาคือขับไปไหนเนี่ย
ไปบ้านเพื่อนดีกว่า
โอ้โหไกลขนาดนั้นนะ
<laughs> ทำไมบ้านเพื่อนเราไกลจังล่ะ
ทำไมเพื่อนแต่ละหลังทำไมไกลขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเราทำห้องใกล้จะเรียบร้อยแล้วนี่นา
โอ้ยเขามีซ้ายขวาแล้วพี่ฝน
เขามีบ้านหลังซ้ายหลังขวาแล้วไม่ได้การแบบนี้เราจะต้องรีบสร้างบ้านของเรา
ก็รีบเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มีกล่องมาส่งใหม่แล้วพี่ฝนเปิดกล่องเลยก็แล้วกัน
นี่อะไรอ่ะ
นี่น่าจะเป็นห้องอะไรบางอย่างเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีน้ำพุกลางบ้านด้วยแฮะ
น้ำพุนี่เราสามารถเปลี่ยนสีเล่นได้ด้วย
มีไฟ LED ก็เหรอ
นี่ไงกดเปิดเล่นได้เลย
เปิดไฟปิดไฟเปลี่ยนไฟได้หลายสีเลยนะเนี่ย
งั้นพี่ฝนควรรีบเปิดให้ครบทุกห้องเร็วๆเข้า
นี่ไงกำลังจะมาเปิดฝั่งนี้เปิดกล่องออกมาแล้วมีอะไรบางอย่างงอกขึ้นมา
มีแต่เคาน์เตอร์หรือว่าห้องนี้จะเป็นห้องครัว
ห้องครัวงั้นเหรอ
ต้องเป็นห้องครัวแน่นอน
ถ้าเป็นห้องครัวแบบนี้พี่ฝนอยากทำคุกกี้จังเลยนะ
พี่เอกอยากกินอะไรนะมีแกงอยู่หม้อหนึ่งอะ
มีแกงอะไรอะมีแกงอะไรอ่ะ
นี่ แกงเผ็ดเป็ดพะโล้
แกงเผ็ดเป็ดพะโล้เหรอ
หรือว่าแกงเทโพ
น่าจะเป็นแกงเผ็ดเป็ดพะโล้แกงจืดต้มยำได้หมดเลยนะพวกเรา
โอ้น่ากินทุกอย่างเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะไปเปิดตุ่มฝั่งนี้ให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
ปะโถเอ้ยหม้อเปล่า
ทำไมอ่ะ
ยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีอะไรเลยงั้นเหรอ
<laughs> โถเอ้ย
<laughs> สงสัยเราจะต้องทำกันเองแล้วล่ะมั้ง
มีแต่อุปกรณ์แต่ยังไม่มีของอยู่ในหม้อให้กินเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำกันเองพี่ฝนเปิดตุ่มให้ครบอาจจะมีอะไรบางอย่างงอกขึ้นมาให้เราทำกับข้าวก็ได้นะ
งั้นเดี๋ยวกินน้ำเปล่ารอไปก่อนนะ
ได้เลยได้เลยนั่นไงเจอแล้วตุ่มฝั่งนี้เราสามารถมีพรม
พี่ฝนมาเปิดทางนี้เร็วเข้า
นี่ไงกำลังจะเปิดโต๊ะกินข้าวด้วย
พี่เอกว่าต้องเป็นกระจกแน่นอน
กระจกงั้นเหรอ
ใช่มีประตูเห็นเปล่า
ใช่นี่มีผนังแล้ว
นั่นอะไรอ่ะ
มีอะไรบางอย่างงอกขึ้นมามีลูกศรด้วย
อ๋อ ประตู
ประตูเหรอ
ใช่แล้ว
ครบยังเนี่ย
ครบแล้วละมั้ง
ยังไม่ครบยังไม่ได้เปิดไฟ
เออจริงด้วยมืดอยู่เนี่ย
นี่ไงไฟสว่างห้องทำกับข้าว
เหมือนจะได้หมวกอะไรมาหนึ่งอัน
ไม่ใช่หมวกอันนั้นก็เสื้อ
นั่นเสื้อเหรอ
ใช่เป็นเสื้อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่คือใครกันเนี่ย
นั่นคือบาร์บี้นี่ไงเขาแปลงร่างแล้ว
เขาบอกว่าให้เราทำภารกิจทั้ง3อย่างแล้วเขาจะมีอะไรบางอย่างให้เรา
ทำภารกิจอะไรอ่ะ
ทำกับข้าว
พี่ฝนเนี่ยนะจะทำกับข้าว
<laughs> ดูท่าทางไม่น่าจะใช่ทำกับข้าวแล้ว
เขาบอกว่าให้อบคุกกี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเป็นคุกกี้วานิลาช็อกโกแลตหลายอย่างเลือกเอาได้ตามสบาย
นั่นทำอะไรอ่ะ
ทำคุกกี้
ตำเอาเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ใช่ตำเขาเรียกว่าอะไรนะคนส่วนผสมต่างหาก
ดูไกลๆนึกว่าทำส้มตำอ่ะ
อยากจะบอกว่าเราสามารถเลือกรูปแบบได้ด้วยงั้นพี่ฝนขอเลือกเป็นรูปดาวก็แล้วกันนะ
รูปดาวทำยากไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไงทำยากพี่ฝนก็เลยจะมาลองอบขนมเป็นรูปดาวดู
เอาใส่เข้าไปในตู้อบเลย
กลิ่นหอมชะมัดเลยนะเนี่ย
จากนั้นก็ตั้งไว้ที่200องศาอบ18นาที
200 องศาแรงเกินไปเปล่า
แรงเอาคุกกี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ขนมเค้ก
โอ้โหร้อนร้อน ร้อนมากได้มาแล้วตัวคุกกี้
แล้วถุงมือก็มีทำไมไม่ใส่
ใส่ไม่ทันแล้วความเป็นจริงเนี่ยถ้าไม่ใส่ถุงมือนะมีหวังไม่ไหวแน่นอน เดี๋ยวขอบีบครีมก่อนก็แล้วกันนี่เป็นครีมรสสตรอเบอรี่
เขามีอะไรเนี่ยให้วางข้างบนอะท็อปปิ้งใช่ไหม
ใช่แล้วท็อปปิ้งไอซิ่งหลากสีสันสดใส
เรนโบว์มาเชียว
เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โห อย่างน่ารักเลยอะ
ขอกินสักคำหนึ่งได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวมอบความสุขสนุกสนานแล้วก็อบคุกกี้ให้เพื่อนๆกินด้วยก็แล้วกันนะ
สระว่ายน้ำ
ใช่แล้วสระว่ายน้ำแถมมีสไลเดอร์ด้วย
รอด้วยมาแล้วจ้า
มาเลยเดี๋ยวลงสไลเดอร์กันแล้วนะวู้ฮู้ โอ้โหน้ำอย่างเย็นมากเลย
ตรงนี้มีห่วงยางอันนี้ด้วยยูนิคอร์น
มีห่วงยางยูนิคอร์นด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
บ้านบาร์บี้ที่นี่สวยมากเลยเป็นสีชมพูงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย